เผื่อกระดาษด้านบนไว้ สิบ เซน ขีดเส้นตรงเป็นเส้นเริ่มต้นค่ะ ด้านข้างวัดเข้ามาหนึ่งไม้บรรทัด เป็นเส้นกลางหน้า จากเส้นเริ่มต้นวัดลงมาเท่ากับอกหารสี่ เก้าสิบสอง หารสี่ได้ ยี่สิบสาม เซน เป็นเส้นอกค่ะ จากเส้นเริ่มต้นวัดลงมาเท่ากับความยาวเสื้อที่ต้องการค่ะ ที่เส้นเริ่มต้นจุดกลางหน้า หาคอกว้าง คอกว้างเท่ากับคอหารหก สี่สิบสาม หารหก ได้ เจ็ดจุดหนึ่งหก ค่ะ คอสูงค่ะ ให้วัดลงมาเท่ากับคอกว้างบวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า เซน เจ็ดจุดหนึ่งหก บวก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ได้ เจ็ดจุดเก้า เซนค่ะ ตีเส้นเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้ แล้วโค้งเส้นคอหน้า โดยให้มุมนี้สูงขึ้นประมาณ สามจุดห้า เซน ที่เส้นเริ่มต้นกลางหน้าวัดออกไปเท่ากับไหล่กว้างหารสอง สี่สิบสาม หารสอง ได้ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เซน ตีเส้นฉากลงไปที่เส้นอกค่ะ ที่จุดนี้วัดลง ห้า เซน หรือ สอง นิ้ว เป็นจุดปลายไหล่ ขีดเส้นตรงไปที่เส้นคอเป็นเส้นไหล่หน้าค่ะ แบ่งครึ่งเส้นอกถึงจุดปลายไหล่ เป็นแนวเส้นบ่า บ่าหน้าวัดเข้ามาเท่ากับ หนึ่งจุดห้า เซน ที่เส้นอกวัดขึ้น สาม เซน หาอกกว้างค่ะ อกบวกหลวมหารสี่ เก้าสิบสอง บวก สิบหก หารสี่ ได้ ยี่สิบเจ็ด เซนค่ะ มาร์กจุดไว้ โค้งเส้นวงแขนผ่านจุดที่กำหนดไว้ค่ะ ที่จุดนี้ขีดเส้นฉากลงไปที่ชายเสื้อเป็นเส้นข้างลำตัว แนวเส้นเอวค่ะ วัดลงมาจากเส้นอกประมาณความยาวของเส้นอก คือ ยี่สิบสาม เซน เก็บเอวเข้า หนึ่งจุดห้า เซน โค้งเส้นข้างลำตัวค่ะ ที่ชายเสื้อวัดขึ้น ห้า เซน ทำชายโค้ง สาบกระดุมค่ะ วัดออกมาประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เซนค่ะ ชิ้นหน้าเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปทำชิ้นหลัง ที่เส้นเริ่มต้นวัดลงมา สี่ เซน หรือ หนึ่ง นิ้วครึ่ง ขีดเส้นฉากออกไปค่ะ และวัดกลับขึ้นไป สิบเอ็ด เซน หรือ สี่ นิ้วครึ่ง ขีดเส้นฉากออกไปค่ะ ขีดเส้นแนวไหล่ เป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้ค่ะ คอกว้างชิ้นหลังค่ะ จะวัดยาวกว่าคอกว้างชิ้นหน้า หนึ่ง เซน และวัดลงไป สี่ เซน เป็นเส้นคอสูง ตีเป็นกรอบสี่เหลี่ยมไว้ แล้วโค้งคอหลังค่ะ ที่แนวเส้นไหล่ค่ะ วัดลงมา สามจุดห้า เซน และวัดออกไป หนึ่งจุดสองห้า เซน เป็นจุดปลายไหล่ชิ้นหลัง ขีดเส้นตรงไปที่เส้นคอค่ะ เป็นเส้นไหล่หลัง จุดบ่าหลังวัดออกจากบ่าหน้า หนึ่งจุดห้า เซน ขีดเส้นตรงไปที่เส้นไหล่หลัง แล้วโค้งแขนชิ้นหลังค่ะ ที่เส้นต่อบ่า วัดลงมาหนึ่งเซน โค้งเรียวไปหาที่จุดกึ่งกลางค่ะ ชายเสื้อชิ้นหลังค่ะ วัดยาวลงมาจากชิ้นหน้า สามถึงสี่ เซน ตำแหน่งกระเป๋าค่ะ วัดจากริมสาบเข้าไปหกเซน วัดขึ้นจากเส้นอกสามเซน กระเป๋ากว้างสิบสามเซน และยาว สิบสี่จุดห้า เซนค่ะ ต่อไปให้เช็ครอบคอเพื่อนำไปสร้างปกค่ะ เส้นรอบคอที่ถูกต้องจะต้องได้เท่ากับสี่สิบสามเซน รวมกับเส้นสาบอีกข้างละ หนึ่งจุดห้า เซน สี่สิบสาม บวกสาม จะได้เท่ากับ สี่สิบหก เซนค่ะ เส้นรอบคอที่นำไปสร้างปกคือ สี่สิบหก เซนค่ะ และเช็ครอบวงแขน เพื่อนำไปสร้างแขนค่ะ ตัวนี้ได้รอบวงแขนที่ ห้าสิบ เซน สำหรับอก สามสิบหก นิ้วค่ะ รอบรักแร้จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ถึง สี่สิบสอง เซน หรือ สี่สิบสี่ เซนค่ะ บวกรวม หกถึงแปด เซน จะได้ ห้าสิบ เซน พอดีแล้วค่ะ จะได้เสื้อที่พอดีวงแขนไม่กว้างมากเกินไปค่ะ